อะไร
เจม เจม บอกคนดูทีว่าทำไมพี่ถึงอยู่ในเกมนี้
ก็แหมพี่เราก็รู้จักกันมาตั้งเอ่อตั้งตั้งแต่คลิปนั้นแล้วนะพี่นะ
ครับ
เกลิมอสอ่ะ
ครับผม
กี่เดือนแล้วนะกี่เดือนละ
อ่าสองสามเดือนหนึ่งสามสี่เดือนเออ
สามสี่เดือน เอาสามสามสี่เดือนอ่านะพี่นะเราก็อ่ากระชับมิตรนะพี่นะ
ครับ เมื่อกี้คือของขวัญกระชับมิตรมึงเหรอฮะ
<laughs>
กูคือคือทุกคนครับ คือกูงงมากเลยคืออยู่ๆแม่งพี่เข้าดิสมาพี่พี่พีผมมีของขวัญจะให้แบบเพื่อการกระชับมิตรที่เรารู้จักกันมา แม่งเด้งขึ้นมาเกมเหี้ยเนี่ย โอ้ยกูจะบ้าตาย แล้วแล้วมีมีมีห้องมึงอยู่ห้องเดียวเลยเนี่ยเจฟ
จอยจอย มันไม่มีใครบ้าพอเท่าเราแล้วพี่
อ๋อบนโลกใบนี้เป็นเราอยู่สองคนเหรอ
<laughs> ใช่ เออ
<laughs> ประเด็นคือเกมนี้พี่ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเลยคืออยู่ๆแกก็ซื้อให้พี่เลย
ใช่ใช่ใช่ผม
มันมันเป็นยังไงวะ
คล้าย Slender Man พี่เก็บกระดาษ
อ๋อ ง่ายๆดิ
ง่ายเอง
เออ เราเราจะไปตรงไหนกันก่อนดีเจฟ
เราเราขวาลายสามปีพี่นะ
ฮะ
ขวาลายสามปี
แล้วมันมีขวามีซ้ายให้มึงไหมเล่า
พี่เดินตามมาดิ
ไปดิ ก็เดินตามอยู่เนี่ย พี่ไม่กล้าอยู่คนเดียวหรอกเจฟ หุยอะไรอะ แทงน้ำเหรอ มีมีกระดาษให้
อะไรอะอะไรอะ
เสียงอะไร เสียงอะไร
การจอขยการจอขยะพี่
ฮะ
ใบไม้กับไม้พือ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 
ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ โอ้โห
วัน
เกมกาก แล้วเรามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยมีเนื้อเรื่องอะไรวะเนี่ย อยู่ๆกูมาโผล่ตรงนี้ อ่า งั้นเราต้องสร้าง
เราได้
story เป็นของตัวเองแล้วเจฟ
ใช่ใช่ใช่
งั้นเอาเป็นว่าเราคือสองพี่น้องฝาแฝด
ครับ
เข้าใจไหมหรือ
เออ
ครับเสียงหลง เราคือสองพี่น้องฝาแฝด
เพอร์ซี่เพอร์ซี่ชื่อเพอร์ซี่กับแจ็คสันไง
อ๋อ งั้นงั้นพี่จะเป็นเพอร์ซี่ส่วนเจฟคือแจ็คสันโอเค
เดี๋ยวผมเป็นแจ็คสันอาจจะมาจะมองกิ้งไงพี่
ต่อไป <laughs> ต่อไปขึ้นเห็นไหมน้องสุด love อุ้ย เชี่ยหมากูเห่าเชี่ยเลยเนี่ย
โอเคพี่จอห์นสันเดี๋ยวมึงชื่อจอห์นสันป่าวะ
ฮะ จอ
ลืมชื่อไอ้เหี้ย
จอนสันอะไรเฮ้ยเจฟ มีกระดาษ อะไรไม่รู้ เก็บ โอเค
เรามองเรามองหน้ากันไหม
<laughs> มองหน้ากันเดินด้วยมองหน้ากันเดิ
มาพี่เราจะระวังหลังให้กันและกัน
น โอเค ดีดีระวังหลังมันต้องเดิน ฮะ
อะไรมันกระพริบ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 อะไร
มองหลังมันต้องมองหลังมันต้องหลังติดกันไม่ใช่เหรอ ระวังหลังอ่ะ
มองมึงมองหลังกูไงกูมองหลังมึง
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจอแดงจอแดง
ฮะ
อะไร
เจม เจม
เล่นกูแล้ว เราเลิกเถอะนะ
เลิกทำไมกูเก็บได้ใบเดียวอยู่เลย ไม่นะเพอร์ซี่แจ็คสันตำนานเพอร์ซี่แจ็คสันปิดลงแล้ว
เหี้ยโคเหี้ยเลยแปะหน้าให้ด้วยไอ้สัตว์
แล้วกูทำไงอ่ะ เฮ้ยเมื่อเมื่อเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราฝันไปเพอร์ซี่เอ้ยกูชื่อแจ็คกู
กูฝันก็เหี้ยแล้วเดี๋ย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 ว
เพอร์ซี่ เออเนี่ยกูนั่นกู นั่นกูแจ็คสันเมื่อกี้เราฝันไปอ่ะเมื่อกี้จะฝันว่าตายตายอ่ะแจ็คสัน
เออใช่เหมือนจริงมากเลยอ่ะ
อืม
นั่นเพอร์ซี่คุง
เพอร์ซี่คุง
แต่กูเรียกคุง
คุงเฮียอะไรหน้ามึงโคตรฝรั่งเลย
โอเคโอเค
มีตำนานกล่าวไว้ว่า มีปีศาจร้าย อยู่ในป่านี้แล้วเราต้องเก็บกระดาษไปเพื่ออะไรไม่รู้นะแจ็คสันนะ
นายจะทิ้งฉันไว้คนเดียวไม่ได้นะเพอร์ซี่
จะไม่ได้ทิ้งจะไม่ได้ทิ้งใช้กระดาษเนี่ยแล้วเราจะมาอยู่ที่นี่กันเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะแจ็คสันนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราจะทำไปทำที่อะไรทำไปเพื่ออะไร
ทำไมทำเพื่ออะไร
He is everywhere มันอยู่ทุกที่
ใช่มันอยู่ทุกที่จริง
มันอยู่ในร่องตูดกูด้วย
เออเพจดรอปอีกแล้วอ่ะ
ไปไปตรงไหนต่อดีเราจะระวังหลังให้กันต่อไหม
ไม่ละไอ้เหี้ยอัปรีชิบหาย เดินประกบคู่เป็นขี้ก็ดีกว่า
<laughs> อืมไปไปเถอะ
เออเออเอออืมอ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 ม
อมอมอะไรอะไรติดคอ
อมปลาแดกพี่
อ๋ออมปลาแดก ฮะ
เอาก็อ่อมไง ผมว่ามันไม่ใช่ป่าธรรมดาพี่
อะไรนะ มันคือป่าอะไรครับ
ป่ายางไง
เออว่ะ
กูตีลังกามองไงป่ายาง
ต้นยางบ้านมึงใหญ่เท่านี้เลยไอ้สัส
พันเมกาไงพี่ไปคองโก
โอ้โห อ๋อแล้วอันนี้คือโอ้ยางคองโกเหรอ
เออ
กรีดทีเท่าต้นยางเท่านี้กรีดทีน้ำไม่พุ่งอัดหน้า
นี่นี่นี่พี่นี่พี่ผมมีเพลงใหม่นี่ไง
อะไร
กรีดยางอยู่เมกาไม่ปลอดภัยมาขับขี่
มึงกรีดยางต้นเท่านี้น้ำไม่พุ่งอัดหน้าเลยเหรอวะเนี่ย
คำเต็มหน้าเลย
ยางพันใหม่พี่ยังอยู่กับเจฟตลอดเวลา
มึงเดินไม่ มึงมึงเดินไม่ smooth เท่ากู
<laughs> พี่ยังอยู่กับเจฟตลอดเวลา
เดินแม่งอย่างกับไอ้เหี้ยอยู่ไอซ์สเก็ตไอ้เหี้ย
<laughs> ไหนมึงลองเดินบ้างดิ
เนี่ยเดินเนี่ยลื่น ไอ้เหี้ยไอซ์สเก็ตไอ้เหี้ยแล้วตัวมันแม่งโดนทะลุด้วยนะประเด็นอ่ะ
ใช่กูเดินทะลุต้นไม้โอ้ย ถ้าเดินทะลุต้นไม้นี่ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะเกมเกมไม่ไหวแล้ว
เหี้ยผิด พี่ผมรู้สึกเขียว
อุ้ยเจฟบ้าน เจฟ
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้จอแดง
ฮะ ว้าว
ไอ้ไอ้ไอ้หาแม่มึง วิ่งพี่วิ่ง
เฮียเข้าบ้านก่อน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 
พี่เจ้าของสวนเจ้าของสวนทอมแม่งเจอเราแล้วพี่
นี่สวนยางไม่ใช่สวนชอบอะไรวะ อุ้ยเจฟ
แล้วบ้านที่ไหนมันยังมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันอยู่เนี่ย
อุ้ยหน้ากาก หน้ากากชาวร็อกเจฟ
เฮียวงคิส
มีตู้เย็นมีอะไรกินไหม เปิดตู้เย็นนะเฮ้ย
พี่ตู้ไม่ตู้เย็น
เฮ้ย ดูนี่นะ
อะไรอะไร
ดูนี่นะ
ไม่ได้ยินเฮียอะไรเลย
ดูนี่นะ
ผมผมว่า ผมไม่เบียด
โอ้ เจฟพี่จะดูตู้เย็นได้ <laughs> มีเตาอะไรด้วย
เต่าว่า
เฮ้ย
อ่ะ พี่พี่จะรอดไหมพี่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  โอ้ย มันพูดอะไรผมเออเฮียคราวนี้กูไม่กรีดแล้วมึงตายก่อนกู <laughs> พี่เราเลิกเถอะ เราเลิกเถอะพี่
เอ๊ะเราต้องเก็บเราต้องทำไม่ทำให้คนดูผิดหวังดีอย่างน้อยก็เก็บไว้ได้สักครึ่งหนึ่งอะเจฟสักสี่ใบอะ ไปเก็บละเก็บละเฮ้ยพี่ว่านะการที่จะต่อกรออกมาได้เราต้องปรับเมาส์ไวๆเว้ยเจฟ
โอ้โหเฮียเดี๋ยวกูปรับโหมดแป๊บ
ใช่ เราต้องปรับนี่นี่เมาส์พี่ไวมากเราต้องแบบหันหนีอย่างไวเลยเว้ย
นี่ไงคอกูแทบไอ้เหี้ยเอ้า มาแล้วเร็วขึ้น กูมองไม่เห็นอะไรมึงละ
ไอ้เหี้ยหมุนโคตรเหี้ยเลยสัตว์อะไรอ่ะ
อะไรอะพี่
ตรงนั้นอ่ะ คืออะไรวะ อะไรอ่ะ
ถามมึงถามกูเหรอ
ไม่ใช่
กูจะรู้กับมึงไหมพี่ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าพวกอะไรถังแก๊สเหรอไม่ใช่ดิไอ้พวกที่
อ๋อ
รถพ่วงเขาชอบ ชอบพ่วงมาด้วยอะ
อ๋อไอ้ที่เก็บที่เก็บน้ำปะ
เออมองอีกแบบ
เอาไว้เอาไว้รดสวนเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
เออ
ยาฆ่าแมลง
เออเออเออ
ไม่ก็ ไม่ก็ปุ๋ยหมัก
เออเออใช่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 
สโมกกิ้งตุ๋ย
ฮะ
หมักในตุ๋ย
<laughs> กูจะหมักมึงในปุ๋ยเฮ้ยนี่บ้าน บ้านแสนสุข
บ้านนี้มีรักป่ะพี่
Home Sweet Home
บ้านนี้มีรัก
ใช่ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกันมันก็จะมีรักเสมอเจฟ
ไอ้เหี้ยเกเร
เฮ้ยถ่านไฟฉายกูเก็บถ่านมาทำเพื่ออะไรเดี๋ยวไฟฉายไม่หมดเนี่ย
มันไหนว่าหลอด stamina ไฟฉายนี่ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเจฟเจฟฟังพี่นะเจฟฟังพี่นะเจฟฟังพี่นะ เกมกาก เฮ้ยเก็บได้อีกอันแล้ว อุ้ยเชี่ยมันมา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 
พี่ว่าผมว่ามัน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 จะเก็บแล้วโหดมันขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะพี่
ใช่เหรอ
พี่ว่างั้นไหม
พี่ก็คิดกันเหมือนกัน
มันเริ่มบิวแล้วตอนเราเก็บอันที่สอง พี่อยู่ไหนอะ
เกม อยู่ด้านล่าง
มองไม่เห็นมันอยู่ไหน
พี่อยู่นี่ เจฟ
อ่ะ
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เราจะทิ้งกันพี่เราจะทิ้งกัน
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มองผม มองผมยิงไปไวอยู่
พี่อยู่กับเจฟตลอดเวลา เจฟไม่ต้องกลัวถ้าเราก้มเดินอะทำไงวะ เฮ้ยมันก้มไม่ได้เลย <laughs> เวรเลยนี่เป็นสาเหตุที่ผู้พัฒนาไม่อยากให้เราก้มเดิน
ไม่ ก้มไม่ได้ควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูจะก้มนี่มันเป็นอะไรนะฮะคอกูใส่เฝือกหรือหรือยังไง กูจะก้มไม่ได้
คอแข็ง
<laughs> คอแข็งมีรถด้วยแหละไปดูที่รถก่อนนะ
สตาร์ทเครื่องหนีไปได้ไหมพี่
ไม่ได้อะ
รถบ้านแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ
รถที่ทะลุได้
เฮ้ยเหี้ยไม่มีโครงเลย
<laughs> อะไรเนี่ยหนึ่งเก้าสี่ what the fuck อะไรคือโอ้โหบ้านบ้านทะลุ มอง
ปิดไม้ไว้อ่ะ
มองทะลุ มองทะลุ
มันไม่มีมอนิเตอร์อะไรเลยมัน texture ธรรมดานี่
มันไม่มีอ่ะเอ้ยกระดาษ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  help me กูจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยมึงจะให้กูไปช่วยใครเนี่ย
เอาละ ผมช่วยตัวเองบ่อยนะพี่นะ
อ๋อช่วยตัวเองกลางป่าเขาลำเนาไพร <laughs> การที่เราช่วยตัวเองนี่เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนเพราะว่าการที่ช่วยตัวเองนี่คือการเขาเรียกว่าอะไรพึ่งพาตัวเองก็ได้ปะ
มันยืนลุกขึ้นแปรงฟัน ทำกลางบ่าเขา เออ เออแล้วแล้ว
เออเราไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นไง
เดี๋ยวนี้พี่ เดี๋ยวนี้ต้องพี่ต้องพึ่งคนอื่นได้ไหมหรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยแล้ว
อะไรพี่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบพี่ก็ต้องช่วยตัวเองเข้าใจปะ
อ๋อ
เออ แบบเขาเรียกอะไรทำทำกับข้าวกินเองเออซื้อของกินเองหาเงินเอง
อ๋อ
จ่ายค่า ไวไฟ เองเออช่วยตัวเอง
เลี้ยงหมาเอง
เออเลี้ยงหมาเอง
มา
เออช่วยตัวเอง
ตัวเอง
เออกูว่าพอนะ
เราหยุดเลิกช่วยตัวเองกันดีกว่านะพี่
<laughs> สูตรเหรอมันคือสูตรแมปเหรอ
เราปีนออกได้ไหมพี่ปีนออกไปเลยอะ
กูปีนออกกู
เราไม่ต้องกลับมาอีกเลยอะ
<laughs> ช่วยกันด้วย
ในเมื่อเราไม่มีสสารทำไมเราไม่ทะลุออกไปเลยวะ
<laughs> เราแค่เอาหัวหัวเราไม่มีสสารเจฟแต่ตัวเรายังมีสสารอยู่ หัวเราสามารถทะลุได้เจฟ
อ๋อเหรอ พวกเราไม่มีสมองเลยพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
พวกเราไม่มีสมองพี่ <laughs> แต่พวกเรามีระบบย่อยอาหารอยู่
อ๋อหัวเราเลยทะลุได้ใช่ไหม เจมนำบ้างดิเจมปล่อยพี่นำเกินไปแล้ว
โอ้โห
น้องต้องเสียสละให้พี่ดิ
ไป
เฮ้ย อะไร อะไร
เสียงวิวไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs> น้องเสียสละให้พี่ดิ
ไปถอดหูฟังแล้ว
ถอดทำไมเจม เจมต้องได้ยินเสียงพี่เจมเป็นคนซื้อเกมนี้ให้พี่เองเพราะฉะนั้นเจมต้องกล้าเล่นหน่อยเข้าใจปะ เจมไปเร็ว ไป เจมมึงวอเฮียอะไรสัตว์ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันไปเร็ว
ไปไปไปวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปหลับตาหลับตาวิ่งหลับตา
<laughs> ดื่ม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 เอ้ยพี่พี่เป็นทางพี่ดูเองพี่ดูเอง พี่ดูเองพี่ดูเองพี่จะเสียสละเพื่อเจฟอ่ะเจฟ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 
เรียกอะไรหายหายใจอะไรหายใจข้างหูกู
เจฟ ไหน
ไหนเฮียอะไรมันหายใจข้างหู พี่เข้าใจว่ามันได้ยินเสียงไหมไม่ใช่มองเห็นพี่
อ๋อ ไปดีเจฟ
เพลงเปลี่ยนเปลี่ยนธีมไว้เฮีย
ถ้าเจฟหลับตาเจฟไปหันหน้าหนีไม่ทันนะเฮ้ยหันหน้าหนีหันหน้าหนีหันหน้าหนี
เฮ้ยจอจอจอแดงกูว่าอะไรเฮียมาแล้วมาแล้ว
โจเด้งเหรอเจฟ เจฟ
กูตายแล้วพี่
อ้าว
เนี่ยเหตุผลที่กูไม่อยากนำ
เจฟไม่หันเมาส์หนี นะโมนะโม
ไอ้เหี้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผีฝรั่งไอ้สัตว์
เอาเหรอเอางี้เอางี้เอางี้เจฟเอางี้เดี๋ยวพี่ขอผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปก่อน นะเจฟนะ
เออพี่ลองร้องผมว่าลองลองร้องเพลงมารุนไฟเผื่อมันหนี
<laughs> ก็เหี้ยได้สัส เดี๋ยวพี่ผ่านวิกฤตนี้ไปเดี๋ยวพี่ stream ให้เจฟดูโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวพี่รีบ stream ให้เจฟดูก่อน เจฟพี่จะรีบ stream อย่างไวเลย
เหี้ย อะไรเนี่ย ไอสัตว์ stream ตอนมึงตายด้วยนะประเด็น
กูจะ stream ทำไมเนี่ย
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร เพราะเราหยุดเล่นนะพี่ สามอันก็พอแล้วนะ